สวัสดีค่ะกลับมาพบกับป้ามดนะคะ วันนี้ป้าก็มีนัดหมอนะคะ วันนี้ป้าพาน้องมาหาหมออีกแล้วนะคะมาหาหมอวันนี้ก็คือมาเรื่องหัวนะคะ เรื่องศีรษะของน้องนะคะศีรษะของน้องมีปัญหาคือว่ามันไม่เท่ากันนะคะ ทั้งสองข้างมันไม่เท่ากันนะคะ คุณหมอเขาก็จะต้องมาดูว่าจะแก้ปัญหายังไงนะคะ เดี๋ยวป้าก็จะเข้าไปพบคุณหมอเขาอาจจะมาวัดมาดูก่อนนะคะว่ามันมีความผิดปกติหรือว่ามีอะไรที่ต้องแก้ตรงไหนนะคะ แล้วเดี๋ยวป้าจะถ่ายให้ดูนะคะ นี่นะคะน้องก็กินนมก่อนที่จะมานะคะ ก็เลยพอขึ้นรถก็เลยหลับไปนะคะ ตอนนี้ก็กำลังรออยู่นะคะ ยังไม่ได้เวลานัดต้องรออยู่ในรถนะคะ แล้วก็ป้าก็ต้องเข้าไปหาคุณหมอคนเดียวอีกแล้ว ซึ่งเป็นอะไรที่น่าเบื่อมาก หลับปุ๋ยเลย ป้ากับโจก็รออยู่ในรถนะคะ จนกว่าเขาจะโทรไปเรียกว่าถึงคิวนัดนะคะ แล้วก็ป้าก็ต้องเข้ามาคนเดียวนะคะ วันนี้ก็โจก็รออยู่ในรถนะ ถ้ามีอะไรก็จะโทรไปถามโจได้ ก็ตอนนี้ก็ป้าก็เข้ามาคนเดียว ตอนนี้ก็เข้ามาในห้องเป็นห้องนะคะ ห้องนัดนะคะ แต่ว่าเขาจะให้ถอดเสื้อน้องออกนะคะ ให้เหลือแต่ diaper อย่างเดียว โอเค เดี๋ยวป้าจะถอดเสื้อผ้าน้องออกก่อนนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะก็เขาให้ถอดเสื้อผ้าน้องออกใช่ไหมคะ แล้วก็เสร็จแล้วเขาก็พาน้องไปเหมือนไปสแกนนะคะ ไปสแกนแล้วก็ไปถ่ายรูปนะคะ ตรงด้านข้างของศีรษะนะคะ ด้านข้างของหัวน้องนะคะ ก็ถ่ายไป2รูปนะคะ เขาก็ให้น้องนั่งอยู่ตรงกลางเครื่องสแกนนะคะ แล้วเขาก็ถ่ายรูปนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ป้าก็จะใส่เสื้อผ้าให้น้องนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเข้ามารับอีกทีหนึ่งนะคะ โอเค ตอนนี้ป้าก็กำลังใส่เสื้อผ้าน้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กำลังรอคุณพยาบาลเขามาตามอีกรอบหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ห้องก็เป็นห้องรอก็เป็นห้องเล็กๆอย่างเงี้ยนะป้าจะหมุนให้ดูอารมณ์ดี อารมณ์ดี นางอารมณ์ดีอ่ะคุย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนเร็ว เร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนี่นะคะ หัวน้องอ่ะจะเป็นลักษณะแบบอย่างนี้เลยนะคะ มันจะเบี้ยวไปข้างนึงอะค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ นางเริ่มงอแงแล้ว นางเริ่มงอแง เพราะรอนานแล้วไง นางเริ่มจะงอแงแล้ว จะให้ป้าอุ้มเดินนะคะ ก็หมอเขาอธิบายแบบละเอียดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะมานัดวันนัดอีกทีนึง เขาก็จะเช็คประกันของเรา ประกันสังคมของเรานะคะ ว่าเรามี cover อะไรบ้างนะคะ แล้วเขาก็จะแจ้งให้เราทราบ แล้วก็จะแจ้งวันนัดมาอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ป้าก็รอนะคะ โอเค ตอนนี้ป้าก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ หนูเลก็นอนหลับไปแล้วอยู่ในเปลนะคะ งอแงสักพักหนึ่งแล้วก็หลับไป ก็คือว่าคุณหมอก็จะให้เป็น แฟ้มตัวเนี้ยมานะคะ ให้เป็นแฟ้มตัวนี้มา ด้านในก็จะมี บอกเป็นคู่มือนะคะ ว่าทำไมถึงจะต้องรักษาอะไรประมาณนี้ แล้วก็อาการเป็นยังไงอะไรบ้างนะคะ แล้วก็คือป้าก็ต้องรอขั้นตอนต่อไปคือว่าก็ต้องรอเขาจะโทรไปเช็คกับ insurance ก็คือบริษัทประกันว่าบริษัทประกันอาจจะ cover ไหม พอหลังจากนั้นถ้าเขาได้ข้อมูลจากบริษัทประกันแล้วเขาก็จะติดต่อป้ามาอีกทีนึงว่าเขาจะนัดครั้งต่อไปเมื่อไหร่นะคะ นี่นะคะ ป้าจะเปิดอันนี้ให้ดูกันคร่าวๆนะคะ ที่คุณหมอเขาให้แฟ้มนี้มานะคะ ก็ เขาก็จะบอกเรามาว่า ใช้เวลาเท่าไหร่ในการรักษานะคะ ก็คือก็ขึ้นอยู่กับว่า อายุด้วยนะคะ ว่าเขาอายุเท่าไหร่แล้ว ของหนูเลตอนนี้ก็ประมาณ 4 เดือนกว่าๆนะคะ 4 เดือนกว่าๆ ก็จะอายุในการรักษาก็จะประมาณนี้นะคะ 6-9 สัปดาห์ ก็คือแล้วแต่อาการนะคะ นี่นะคะ แล้วแต่ แล้วก็คุณหมอก็จะให้เป็นตัวนี้มานะคะ ก็จะเป็น คู่มือ บอกว่า ทำไมก็คือไม่ใช่ว่าเป็นลูกเราคนเดียวนะที่เป็นอย่างนี้อย่างนี้ เขาก็จะอธิบายว่าเพราะอะไรยังไงนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะให้ดูมาเป็นตัวนี้นะคะ ของหนูเลก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ค่ะที่หนูเลเป็นนะคะ ที่ดูจากการสแกนที่คุณหมอค่อยสแกนมา เขาก็จะให้ตัวอย่างมาดูนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เขาก็จะใส่ให้เป็นประมาณอย่างนี้นะคะ น้ำหนักก็จะน้อยมาก แค่ 6 ออนซ์เท่านั้นนะคะ น้ำหนัก จะเล็กมากเลยนะคะ ที่คุณหมอเขาให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็หนูเลเขาก็จะที่ป้าไม่ได้ถ่ายให้ดูไม่ได้นะคะ เพราะว่าป้าไปคนเดียวใช่ไหมคะ หนูเลก็จะสแกนแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ที่สแกนไปวันนี้เป็นอย่างนี้เลย ป้าก็จะจับเขาแล้วเขาก็จะใส่อย่างเงี้ยค่ะ ผ้าคลุมแล้วเขาก็สแกนไปนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะอธิบายว่าไอ หมวกกันน็อกเนี่ย ไอหมวกเนี้ยมันช่วยยังไงบ้างนะคะ เขาก็จะอธิบายให้ฟังมาในคู่มือนี้เลยนะคะ เพื่อเป็นความสบายใจของคุณพ่อคุณแม่นะคะ เราก็ให้เป็นปฏิทินมา 1 เล่มนะคะ ปฏิทินมาให้เป็นปฏิทินมานะคะ ของปีนี้ แล้วก็ ป้าจะให้ดูอันที่หนูเลเขาสแกนมาเนี่ย ก็เป็นจดหมายถึงคุณพ่อคุณแม่นะคะ อันนี้ก็เป็นจดหมายถึงคุณพ่อคุณแม่นะคะ เนี่ยค่ะ อธิบายให้ฟังว่าเป็นอาการเป็นยังไงยังไงนะคะ แล้วก็อันนี้เลยนะคะที่หนูเลสแกนมานะคะ คืออันนี้เลยเนี่ยค่ะ นี่คือหนูเลนะ <laughs> นี่คือหนูเลนะคะ อันนี้เป็นหัวของ normal นะคะ ของคนที่ปกติ อันนี้เป็นหัวของหนูเลนะคะ นี่นะคะ ที่ไม่ปกติสังเกตนะคะ ก็จะไม่เหมือนกันเห็นไหมคะ แล้วเขาก็มีให้ดูถึงด้านในเลยนะคะ อันนี้เป็น ปกตินะคะ ของหนูเลเห็นไหมคะ อันนี้ดูจากด้านในนะคะ จากใต้ลำคอขึ้นไปนะคะ จะเห็นว่าจะเป็นอย่างนี้นะคะ สำหรับหนูเลก็ยังต้องทำการรักษาอีกหลายอย่างเหมือนกันนะคะ ก็คือว่า คอเขายังไม่แข็ง ถ้าเกิดว่าคอเขาไม่แข็งมันก็จะทำให้เกิดปัญหาย้อนปัญหาเพิ่มขึ้นมาอีกก็คือว่ามันเป็นผลต่อเนื่องกับการรักษาด้วยนะคะ คือเราจะต้องให้เขาคว่ำแล้วก็ทำให้เขาคอแข็งนะคะ ไม่งั้นมันจะก็ทำให้การรักษายากขึ้น สรุปง่ายๆก็คือว่าป้าก็ต้องไปทำกายภาพบำบัดให้หนูเลด้วยนะคะ เรื่องคอเขานะคะ แล้วก็ ต้องจับเขาคว่ำให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ถึงเขาจะร้องเราก็ต้องจับให้เขาคว่ำนะคะ ให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ มันจะสืบเนื่องกับการรักษาหัวของเขาด้วยนะคะ แล้วก็ยังอีกหลายอย่างป้าก็หวังว่าหนูเลจะผ่านการรักษาไปได้ด้วยดีนะคะ ก็ตอนนี้ก็เป็น มาอัปเดตอาการล่าสุดกันนะคะ ให้ฟังกันแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอะไรคืบหน้า ถ้าหนูเลไปคราวหน้าแล้วเดี๋ยวป้าจะมา พูดคุยให้ฟังกันนะคะสำหรับวิดีโอนี้ป้าขอลากันไว้แค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย